สวัสดีครับ วันนี้เทคนิค YouTube จะมาสอนวิธีการลบประวัติการค้นหาและประวัติการดูของ YouTube ทั้งหมด ใครที่ยังทำไม่เป็นสามารถดูและทำตามวิดีโอนี้ได้เลยนะครับผม ขั้นตอนแรกให้เราเข้าไปที่ช่องของเรา ตรงที่มีรูปด้านขวามือนะครับผม หลังจากนั้นให้เข้าไปที่การตั้งค่า แล้วเข้าไปที่การจัดการประวัติทั้งหมด หลังจากกดเข้าไปแล้วมันจะให้เราเลือกว่าจะลบประวัติการดูและประวัติการค้นหาของช่องไหน เราก็ติ๊กไปที่อีเมลช่องนั้นเลยนะครับผม เมื่อปรากฏหน้านี้ขึ้นมา มันก็จะเห็นประวัติการดูและประวัติการค้นหาของช่องเราทั้งหมด ขั้นตอนการลบก็แสนง่ายนะครับผม ให้เรากดที่คำว่าลบตรงนี้ มันก็จะมีให้เลือกอยู่ 3 อันนะครับ 1 ก็คือลบวันนี้ที่เราค้นหาวันนี้ อันที่ 2 คือลบช่วงเวลาที่กำหนด เราสามารถเลือกได้นะครับ อันนี้ อันที่ 3 ก็คือลบตั้งแต่ต้น หรือเรียกอีกแบบว่าลบทั้งหมดนะครับ กรณีนี้ผมจะลบทั้งหมดให้ผมกดไปที่อันที่ 3 เลย หลังจากกดไปแล้วมันจะให้ยืนยันว่าเราจะลบหรือเปล่า ถ้าเราจะลบทั้งหมดให้เรากดไปที่คำว่าลบ โอเคครับ ขั้นตอนการลบก็เสร็จสมบูรณ์แล้ว ให้เรากดรับทราบ เห็นไหมครับ ประวัติการดูและประวัติการค้นหาของเราทั้งหมดเมื่อกี้มันก็จะหายไปแล้ว เราจะรู้ได้ไงครับว่าประวัติการค้นหาและประวัติการดูวิดีโอของเรามันจะหายไปจริงหรือเปล่า ให้เราไปกดเช็คดูนะครับผม โอเคครับ ประวัติการค้นหาเมื่อกี้ไม่มีแล้วนะครับผม ส่วนประวัติการดูวิดีโอของเราก็ไม่มีนะครับ โอเคครับ ขั้นตอนการลบก็เสร็จสิ้นเพียงเท่านี้ ใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากเทคนิค YouTube ด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับ